พูดคุยกันสักเล็กน้อยดีกว่านะคะ ที่ทำไมวันนี้เราถึงต้องมาพบเจอกับคุณหมอลูกหนูเพราะอย่างแรกค่ะทุกคนค่ะ เวลาที่เรามีการ search นะคะ เอาแบบช่องทางง่ายๆเลยคุณหมอ ไม่ว่าจะสื่อโซเชียลที่ใดก็ตาม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Beauty Full Fest นะคะ
search ปุ๊บถ้าใครอยากจะดูดไขมัน
แล้วก็ตอนนี้คุณหมอกำลัง
เจอคุณหมอคนแรกโด่งดังที่สุดในประเทศไทย
ขึ้นเวทีแล้วค่ะทุกคน
เพราะว่าประสบการณ์คุณหมอยาวนานมากว่า 15 ปี แล้วคุณหมอนะคะเป็นคนที่ดูดไขมันได้แบบ ไม่เจ็บ ไม่ต้องดมยาสลบ แผลก็เล็ก ไม่เจ็บ ชนิดที่แบบว่าทำเสร็จปุ๊บเดินกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ช้ำ นี่คือฝีมือคุณหมอล้วนๆเลย เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มานั่งพูดคุยกันนะคะ คุณหมอคะอยากจะให้คุณหมอช่วยในการแนะนำ KMB Hospital ก่อนว่าของเราเนี่ยคือเป็นแบบไหนยังไงบ้างเชิญค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็คนที่อยู่ที่บูธที่นี่ด้วยนะคะก็วันนี้พบกับคุณหมอลูกหนูตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่ว่าเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเนื่องจากวันนี้เป็นหวัดนิดนึง
เสียงเซ็กซี่ขึ้นจมูก
เซ็กซี่นิดนึงนะคะก็เป็นตัวแทนของ KMB Hospital นะคะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันดูแลรูปร่างโดยตรงเลยนะคะ
โอ้ ย โอ้ ยโดยตรงเลยเหรอคะคุณหมอคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในเรื่องของการดูดไขมันแล้วเนี่ยหมอยังดูแลในเรื่องของการลดน้ำหนักปรับรูปร่าง body contouring ต่างๆให้เหมาะสมสำหรับแต่ละท่าน
ค่ะ
ให้เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีขึ้นและต้องดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนอกจากหุ่นเราจะสวยแล้วนะคะเรายังต้องมีสุขภาพร่างกายที่ดีร่วมอีกด้วย
นี่แหละนี่แหละ วันนี้เราได้มาอยู่กับคุณหมอที่ตัวจริงหลายคนบอกเจอเวลาดูคลิปคุณหมอแต่ละคลิปนี่คือโอ้โหในคลิปว่าสวยแล้ว ตัวจริงสวยมากกว่า คุณหมอเป๊ะขนาดนี้บางท่านบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจเรื่อง body รูปร่างเลยค่ะคุณหมอเดินมาหาคุณหมอปุ๊บคุณหมอช่วยดูแลได้เลยใช่ไหมคะ
ก่อนอื่นนะคะก็ลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยก็จะชอบส่งเข้ามาทาง inbox หรือทางไลน์เนาะว่าแบบนี้เนี่ยสามารถประเมินได้เลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าสามารถดูดไขมันได้ไหมหุ่นแบบนี้เนี่ยดูดไขมันได้หรือเปล่าต้นแขนเราใหญ่
ค่ะ
เหนียงเราออกแก้มเราเยอะพุงเราย้วย ต้นขาเราใหญ่น่องเราใหญ่อ่ะอันดับแรกเลยนะคะหมออยากจะบอกว่าเราต้องเข้ามาให้หมอวิเคราะห์ก่อนเพราะว่าเราเนี่ย
มา consult กันก่อน
มา consult ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าหุ่นเราที่เป็นตัวใหญ่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดจากไขมันที่เป็นส่วนเกิน
เป็นเพราะเรากินเยอะหรือเปล่า
แต่ว่า กินเยอะหรือเปล่านะคะแต่ว่าพอมาที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยนอกจากที่จะมีการพูดคุยซักประวัติมีการตรวจร่างกายมีการจับไขมันก่อนนะว่าใช่ก้อนไขมันของเราเนี่ยที่เป็นก้อนไขมันแบบนี้เนี่ยจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ นี่คุณหมอมีตัวอย่างมาให้เราได้ดูกันถึงที่เลยนะคะ
เนาะ มีตัวอย่าง มาให้ชมเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วเรายังต้องมีเข้าเครื่องวิเคราะห์มวลไข
ค่ะ วิเคราะห์มวลไขมันเลยเหรอคะคุณหมอ
ต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะก็ในเครื่องนี้เนี่ยเวลาทำไม่ได้เจ็บอะไรรู้สึกสบายๆเลยนะคะก็จะใช้เวลาทำประมาณ2
ค่ะ
นาที
อุ้ย
ใช่
แค่2 นาทีคือเราสามารถวิเคราะห์ออกมาได้เลย
ใช่ว่า ตัวเราเนี่ยที่ใหญ่เนี่ยที่เราคิดว่าเอ๊ะเป็นไขมันส่วนเกินหรือเปล่าเนี่ยนะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะชาวแฟนเพจของทางคุณหมอลูกหนูนะตอนนี้อาจจะถือกล้องแบบว่า
คะเนี่ยตัวเนี้ยจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเป็นไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์เป็นกระดูกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการบวมน้ำด้วย
สั่นนิดนึงเนาะ มาดูคุณหมอขึ้นเวทีกันค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เวลาส่องกระจกคิดว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เราดูตัวใหญ่ขึ้นอาจจะเกิดการบวมน้ำก็ได้แต่สมมุติหลายๆคนที่เจอปัญหาว่าเนี่ยพอคุณหมอวิเคราะห์มาแล้วเป็นเรื่องของไขมันคุณหมอมีการช่วยดูแลยังไงต่อบ้างคะ
คุณหมอสวยมากเลยใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
พอเราวิเคราะห์แล้วใช่ไหมคะว่านอกจากซักประวัติตรวจร่างกายตรวจด้วยเครื่องมือแล้วเนี่ยพบแล้วว่าอุ๊ยเป็นไขมันนะที่สามารถจะทำการดูดไขมันออกได้แล้วคนไข้ของหมอต้องคุ้มค่าด้วยและต้องปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาการวิเคราะห์พูดคุยกันว่าอยากจะทำส่วนไหนก่อนอยากจะทำสวยส่วนไหนก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยที่จะทำการดูดไขมันหรือเปล่าเพราะว่าที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
ค่ะ
ทุกคนค่ะได้ยินเสียงคุณ
เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวหรือมีภาวะที่ไม่สามารถดูดไขมันออก
หมอพูดไหม ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ได้เนี่ยหมอก็จะไม่ได้แนะนำให้ทำการดูดไขมันนะคะก็จะรักษาด้วยวิธีการอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะคะอาจจะใช้เป็นวิธีการ
ค่ะ
ขออนุญาตเปลี่ยน position นิดนึงนะทุกคนค่ะ
แบบไม่ต้องเปิดแผลเราก็มีการลดไขมันได้เช่นกัน
อุ้ยไม่ต้องเปิดแผลเลยเหรอคะคุณหมอ
ไม่ต้องเปิดแผลเลยก็ได้แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะต้องมาเข้าโปรแกรมประมาณ 2-4 ครั้งขึ้นกับ ปริมาณไขมันที่เรามีมากหรือน้อยเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการดูดไขมันเนี่ยทำแค่เพียงหนึ่งครั้งเลยเนาะนโยบายของหมอคนไข้ของหมอนะคะมาทำแค่หนึ่งครั้งต้องสวยแบบปลอดภัยสวยรีนไม่ต้องมาแก้งาน
ค่ะ
อ่
โอ้
สวยแบบไม่ต้องเสี่ยงแก้งานเพราะว่าเราให้เวลากับคุณลูกค้าทุก
า
ค่ะ
ท่านแบบเต็มที่เลยนะคะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามาหาคุณหมอลูกหนูเนี่ยนะคะนอกจากที่เราจะได้รู้แล้วว่าไขมันในร่างกายเรามีเท่าไหร่ยังไงเรามีเหมือนคุณหมอเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยในการแนะนำดูแลทุกขั้นตอนว่าจะทำยังไงให้รูปร่างของเราดีขึ้นแต่ว่าหลายๆคนคุณหมอคะก็เวลาที่มีการแบบก่อนจะทำการดูดไขมันก็ต้องมีการศึกษาก่อนว่าเอ๊ะการที่เราจะดูดไขมันเนี่ยมันจะต้องเจ็บมากไหม
ภาพกระตุกนิดนึงเนาะ ขอโทษนะคะ
เพราะว่าจากเอาง่ายๆเวลาที่เราดูคลิปต่างๆนะคะเราเห็นว่าอุ้ยขั้นตอนการทำดูต้องเจ็บแน่เลยแล้วยิ่งตอนนี้หลายๆคนเจอปัญหาว่าถ้าไปทำปุ๊บเกิดต้องมีการดมยา แล้วจะเจอปัญหาที่อันตรายข่าวออกเยอะมากว่าบางคนดมยาไปแล้วเจอเอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลยถ้ามาหาคุณหมอปุ๊บคุณหมอบอกไม่ต้องดมยาเลยไม่เจ็บด้วยอันนี้จริงป่ะคะคุณหมอ
ก็เคยดูคลิปหมอไหมเมื่อสักครู่ที่หมอถามอะเคยเห็นลูกค้าหมอที่ทำไปแล้วชิวๆใช่ไหมคะ
คุณหมอบอกว่าโบกไม้โบกมือทักทายพูดคุยกับคุณหมอได้ เลยในระหว่างทำ
ใช่พอดีว่าวันนี้
ค่ะ
Presentation ยังขึ้นไม่ทันเนาะเดี๋ยวเราจะมี
ค่ะ
Presentation ในวันพรุ่งนี้มาให้ชมเลย้นะคุณยุ้ยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าตามที่คุณยุ้ยถามหรือว่าตามคำล่ำลือหรือเปล่าว่าทำดูดไขมันกับคุณหมอลูกหนูเนี่ยแผลเล็กเจ็บน้อยไม่ต้องพักฟื้นแล้วคนไข้ของหมอเนี่ยโบกไม้โบกมือได้จริงๆหรือเปล่าไม่ตายไขมันได้เลยหรือเปล่านะคะสามารถ
ได ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
search เข้าดูเลยไม่ว่าจะทาง YouTube Google หรือว่า Facebook หรือทาง TikTok ต่างๆนะคะนั่นคือลูกค้าตัวจริงของหมอที่การันตียืนยันเลยว่าการดูดไขมันกับคุณหมอลูกหนูหรือที่โรงพยาบาล
ค่ะ
KMB ของเรานะคะเป็นเทคนิคพิเศษที่คนไข้ของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องดมยาสลบสามารถที่จะกลับบ้านได้เลยแล้วก็แผลเล็กมากๆแค่ประมาณปลายปากกาหรือถ้าจะใหญ่สุดเนี่ยก็แค่ประมาณ
อืม ค่ะ
3-4 มิลลิเมตรถือว่า
3 ถึง 4 มิล
เล็กมากๆแล้วเวลาที่คนไข้ทำเสร็จเนี่ยสามารถลุกจากเตียง
ค่ะ
เดินเองได้เลย
ลุกเดินได้เลย
กลับบ้านได้เลยไปช้อปปิ้งได้เลยนี่คือสิ่งที่แบบมันว้าวมากๆและมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเอ๊ะจริงเหรอจะเป็นแบบนั้นได้จริงเหรอเราก็เลยมีการไลฟ์สดให้ลูกค้านะคะชมเลยตอนที่อยู่บนเตียงเลยว่าเนี่ยนะ
โอ้ ว้าวค่ะ ค่ะ
อืม
ลูกค้าเนี่ย
ให้ดูเลย
ให้ดูเลยแล้วก็ถามเลยนะคะว่าเจ็บจริงไหมกำลังนอนทำอยู่จริงๆหรือเปล่านี่คือการดูดไขมันใช่ไหมซึ่งเป็นมิติใหม่แห่งการดูดไขมันเมื่อ15
<laughs> ค่ะ
ปีก่อน
ค่ะ
ที่หมอเริ่มทำการดูดไขมันและใช้เทคนิคพิเศษของหมอด้วยอาจจะ ความที่เราเป็นคนชอบคุยเป็นคนที่ชอบ
ค่ะ
entertain ลูกค้าฉะนั้นเวลาที่คนไข้ของเรามาทำด้วยแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย
ค่ะ
happy สนุกมีความสุขแล้วก็แบบลืมเจ็บไปเลยมีความสุขในการทำไปเลยนั่นก็คืออันนี้มันก็เป็นเทคนิคพิเศษที่หมอได้เก็บ
สบายใจ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ
สะสมประสบการณ์มาตลอด 15 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะ
เน้นย้ำนะคะคุณหมอลูกหนูของเรานะอยู่ในวงการโด่งดังเรื่องการดูดไขมันคุณหมอนี่คืออันดับหนึ่งในประเทศเลยนะคะอยากดูดไขมันแล้วได้ผลจริงไม่เจ็บแผลเล็กไม่ต้องพักฟื้นและประสบการณ์ถึง15 ปีคุณหมอแอบกระซิบบอกนี้ก่อนขึ้นเวทีด้วยว่าหนูรู้ไหมว่าเวลาที่แบบไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆก็ตามคุณหมออัปเดตเป็นที่แรกก่อนทุกที่ตลอดเลยจริงไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะด้วยความที่เราเนี่ยชอบอัปเดตความรู้ใหม่ๆและชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
และด้วยที่ของเราเป็นศูนย์ดูดไขมันแห่งประเทศไทยด้วยเนาะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมาใหม่เนี่ยจะต้องมาอัปเดตที่โรงพยาบาลของเราเป็นที่แรกเลยนะคะ
ทีนี้
ใช่
บางคนคุณหมอเขาบอกว่าถ้าน้ำหนักตัวเยอะ สมมติบางคนน้ำหนักตัวเป็น100 โลแล้วกังวลใจเรื่องการดูดไขมันว่าจะเสี่ยงอันตรายยังไงไหมคุณหมอมีวิธีในการแนะนำยังไงบ้างคะ
ทุกคนค่ะกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะ
ก็จริงๆแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในภาวะอ้วนมาก 100 กิโลเนี่ยเราอาจจะต้องดู BMI ด้วยเนาะว่าคนไข้ของเราเนี่ยภาวะ
อุ๊ยขอบคุณสำหรับหัวใจสำหรับหลายๆท่านเลย
BMI เกินหรือเปล่านะคะ
อืม
ถ้าอยู่ในภาวะเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
หมออาจจะยังไม่ได้แนะนำให้ทำการดูดไขมัน
ค่ะ
หมอก็จะแนะนำให้ทำการลดน้ำห แล้วก็ลดไขมันในช่องท้องลงไปก่อนเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ส่วนมากนะคะคุณยุ้ยคุณลูกค้าที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งน้ำหนักตัวเยอะมากเท่าไหร่ ผู้ชายเส้นรอบเอวมากกว่า 85 ผู้หญิงเส้นรอบเอวมากกว่า 80 เซนติเมตรเนี่ยยิ่งมีภาวะเสี่ยงที่จะทำให้ไขมันพอกบริเวณลำไส้เราหรือว่าเป็นบริเวณในช่องท้องเรามาก
ค่ะ อื ม
นั่นแปลว่ายิ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมา
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยจะแนะนำคนไข้ของหมอเลยว่าควรที่จะทำการลดน้ำหนักก่อนเป็นอันดับแรก พอเราได้น้ำหนักตัวที่ลดลงแล้วเนี่ยไขมันลดลงแล้ว เราค่อยมาวางแผนการดูดไขมันใน step ถัดไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการออกแบบการลดน้ำหนักของหมอเนี่ยจะออกแบบ แบบ1ต่อ1
1 ต่อ 1 เลย
1 ต่อ 1ก็คือลูกค้าแต่ละท่านจะใช้โปรแกรมไม่เหมือนกันเลย
โอ้โห
ใช่เพราะว่าหมอต้องการให้คนไข้ของหมอนะคะเห็น
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมอีกนิดนึงนะทุกคนค่ะสักครู่หนึ่งนะ
ผลลัพธ์ที่ได้ผลดีรักษาที่ต้นเหตุของการเกิดโรคอ้วนขึ้นมานะคะ และ
ค่ะ
ที่สำคัญคนไข้จะต้องได้ผลและปลอดภัยโรคประจำตัวต่างๆต้องดีขึ้นด้วยนะคะ เราก็จะมา
อืม
เปลี่ยนมุมเกร่งนิดหน่อย
ทำการวางแผนกันว่าคุณลูกค้าของหมอมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลงเนี่ยกี่กิโลแล้วเราก็จะมาทำการพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อยากจะฝากบอกว่าคุณลูกค้าที่ต้องการลดน้ำหนักหรือต้องการดูดไขมันเนี่ยให้เตรียมคำถามมาหาหมอได้เลยนะคะ ก็ในเวลาในการ consult ที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอจะให้เวลาต่อหนึ่งท่าน1ชั่วโมง
ค่ะ
ในการพูดคุย consult
นี่ consult 1 ชั่วโมง
ใช่ต่อลูกค้าหนึ่งท่าน
เตรียมแบบ reference มาเลยได้ไหมคะอยากได้หุ่นแบบนี้เลย
เตรียมมาเลย ใช่แต่ว่าหุ่นของเราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่ามีกล้ามเนื้อมากน้อยไขมันหรือว่ากระดูกมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
เราต้อง consult ตามภาวะความเป็นจริงที่
อือหือ ค่ะ
ให้คุณลูกค้าโอเคนะหุ่นแบบนี้ทำออกมาแล้วจะได้แบบนี้โอเคไหมสวยไหมเราจะต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
และวางแผนร่วมกันก่อนเพื่อที่จะให้คนไข้ของเราเนี่ย happy ที่สุด
โอ้ โอเคเอาแบบนี้ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากอะไรสักเล็กน้อยว่าทำไมดูดไขมันถึงต้องมาที่คุณหมอคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็ถ้าจะพูดถึงประสบการณ์การดูดไขมันของหมอเนาะเราก็มีประสบการณ์ตัวหมอเองนะคะ คุณหมอลูกหนูก็มีประสบการณ์มาแล้วทั้งหมด 15 ปีด้วยกันนะคะ และที่สำคัญคือเราทำที่โรงพยาบาลและเป็นโรงพยาบาลดูดไขมันด้วยเน้นการทำดูดไขมัน
ค่ะ ค่ะ
และถ้าสมมติว่าเมื่อสักครู่ที่คุณยุ้ยบอกว่าเอ๊ะเรากลัวมากเลยว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะมาชิลๆเหมือนที่หมอบอก อยากจะหลับได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ของเราก็มีคุณหมอดมยาแบบวิสัญญีแพทย์ ดูแลแบบ1 ต่อ
คอยดูแล
1 เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณหมอวิสัญญีแบบ full time ฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราวางแผนการดูดไขมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเคสที่ดมยาสลบนะคะ คุณหมอดมยาจะต้องมาซักประวัติคนไข้อีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตลอดระยะเวลาในการทำการดูดไขมัน หลังจากทำเสร็จแล้ว คุณหมอก็จะมาดูแลในห้องพักฟื้นต่ออีกประมาณ 3 ชั่วโมง
ว้าว
นั้นคนไข้ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า ทั้งคุณหมอดูดไขมันและคุณหมอวิสัญญีแพทย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยกันดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ แล้วก็ปลอดภัยเพื่อให้ได้หุ่นสวยแบบปลอดภัยกลับบ้านแน่นอนค่ะ
นี่เอาขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับคุณหมอลูกหนูด้วยนะคะจากทาง KMB Hospital ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะไปพูดคุยกับคุณหมอนะคะ วันนี้คุณหมอมาแล้วตัวจริงเสียงจริง ไปกันได้ที่ KMB hospital นั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะในต้องต่อไปเดี๋ยวยังไงเราจะมีพูดคุยกับทางไหนอีกเตรียมตัวรอกันเลยค่ะ คุณหมอคะเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนไปหาคุณหมอที่บูธด้วย เพราะว่าอยากจะมีความกระชับสัดส่วนมากๆเลย <laughs> โอเคขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณหมอสวยมากใช่ค่ะวันนี้คุณหมอสวยมากๆจริงๆค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราออกบูธกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ BCC Hall ชั้น 5 นะคะทุกคนค่ะมาพบกันได้เลยที่งาน Beauty Full Face นะคะคุณหมอลูกหนูยังอยู่นะทุกคนค่ะแล้วรีบมาจะบอกว่าเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวคุณหมอจะต้องรีบกลับโรงพยาบาลเพราะว่ามีเคสแล้วโอ้โหยังไม่ทิ้งเรื่องงานเลยค่ะทุกคนค่ะ
รีบมาเลย ใช่ มีเคสแล้วก็รอคุณหมออยู่นะคะ
ใช่แล้วงานนี้สีชมพูน่ารักมากเลยเอา feel Blackpink เดี๋ยวไปดู backdrop กันไหมคะเรามาดู
แบ็คพิงใช่
backdrop กันด้านนี้นิดนึง นะคะนี่ทุกคน backdrop สวยมากเลยถ้ามาที่งานแล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้ได้อุ้ยทำไมเราเป็น MC งานล่ะนะคะมาที่
ใช่ใช่
บูธเราได้เลย
บูธเราอยู่หาง่ายมาก
เดี๋ยวเรา หาง่ายมากเดี๋ยวเราเดินพาไปที่บูธกันดีกว่าค่ะอันนี้จากเวทีใหญ่นะคะทุกคนเวทีใหญ่เนาะเราเดินตรงไปอย่างเดียวเลยจะบอกว่าเฮ้ยแค่มาที่งานนี้ก็เห็นบูธของเราแล้วเพราะว่าบูธ
ใช่ โดดเด่นมาก
โดดเด่นมากสีธีมของชุดพนักงานเลยถ้าเป็นลูกค้าหลายๆท่านก็จะเคยเห็นเนาะว่า ทางเราเนี่ย เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะบูธเราวันนี้ก็เลยเป็นสีน้ำเงินกันเลยทีเดียวขออนุญาตทุกคนค่ะจะบอกว่ามาเถอะดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมได้ความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยลูกค้าของทางโรงพยาบาล KB Hospital ของเราเนี่ย แต่ว่าชอบเรื่องความสวยความงามเนาะมาที่เนี่ยจบครบที่เดียวเลยอ่ะทุกคนอันนี้ประตูทางเข้าทางออกเนาะเข้ามาปุ๊บทุกคนค่ะตรงไปอุ้ยได้เห็นป้ายไหม
จบ เห็นไหมใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก นะคะสีน้ำเงินเด่นสุดๆนะคะนี่เลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากมาพบกับคุณหมอนะคะมาเลยที่นี่เลยนะคะบูธสีน้ำเงินโซฟาสีเหลืองนะคะ เข้าประตูมาปุ๊บเจอเลยนะคะอย่าลืมเข้ามานะทุกคนค่ะ
เจอเลย
โอ้โหเห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้นมีคนมาเต็มบูธเลยนะคะ
ใช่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 
โอเคค่ะทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวเรานะจะ ปิด LIVE ไปก่อนเดี๋ยวเราจะมี
โอ
LIVE ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับคุณหมออีกที
เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ